สวัสดีค่ะทุกคน อุ๋ม PannitaP blog นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ ไอ จี ที วี ของอุ๋มนะคะ วันนี้อุ๋มมีผลิตภัณฑ์หนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จาก Clarins นะคะ เขาก็คือ Clarins Total Eye Lift ตัวนี้เลยที่ขออนุญาตรีบมาเล่าเลยละกันนะ เพราะว่าทางเรานะพอเห็นปุ๊บก็คือกระโดดไปที่เคาน์เตอร์นะคะ เพราะว่าอยากได้มากทั้งแพ็กเกจและทั้งคุณสมบัติที่เรา
ทั้งอ่านทั้งฟังทั้งดูมานะก็
ได้มาแล้วอย่างรวดเร็ว ตัวนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันเลย Total Eye Lift เขาเป็น eye cream ตัวใหม่ล่าสุดเลย เป็นการพัฒนาสูตรจาก eye cream ตัวเดิมๆนี่แหละ แต่ตัวนี้เขาจะโปรโมทในเรื่องของ lifting effect เลยนะคะ ส่วนมากถ้าเกิดเราเห็น Clarins สีแดงอย่างนี้เนาะ เราจะนึกถึงตัว restorative นะคะ ซึ่งเขาจะเป็นกลุ่ม anti aging ของคนที่มีอายุสูงขึ้นไปหน่อย แต่จะบอกว่าตัวนี้แตกต่างจากกลุ่ม restorative เขาสามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย เป็นตัวที่ช่วยแก้ทุกปัญหารอบดวงตา คือพอเราเริ่ม aging ขึ้นมาหน่อยผิวหย่อนคล้อยรอยดำรอยคล้ำนะ บางทีก็มีความบวมๆตรงช่วง dolly eye นะคะ นี่ก็ยังมีอยู่นะ คือพอซื้อมาปุ๊บก็พยายามใช้ทุกวันใช้ตลอดใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ นี่คือลุยมากๆ เนื่องจากว่ากำลังจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย อุ่มก็เลยต้องบำรุงแบบสุดๆนะทุกคน ความพิเศษของเขาเลยเนี่ย คือเขาเคลมไว้เลยว่าใช้เวลาแค่ หกสิบ วินาทีเท่านั้นที่จะมองเห็น lifting effect ค่ะ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆ ริ้วรอยต่างๆ ความบวมความดำใต้ตาก็จะลดลงนะคะ ซึ่งตอบโจทย์อุ่มมากๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งคืออุ่มเป็นคนแต่งหน้าบ่อย ลบเครื่องสำอางบ่อย เวลาลบเครื่องสำอางเนี่ยก็ทำร้ายผิวรอบดวงตาเหมือนกัน ทั้งใช้สำลีเช็ด ทั้งใช้ผลิตภัณฑ์ล้างรอบๆดวงตาใดๆ สร้างความเหี่ยวย่นให้กับเขาแน่ๆ แม้เราจะพยายามไม่ขยี้ตาก็ตาม เพราะฉะนั้น eye cream เป็นสิ่งสำคัญมาก อุ่มเลยอยากจะมาใช้ให้ทุกคนดูนะสำหรับ eye cream ตัวนี้นะคะ เขาก็มีวิธีการนวดตามสไตล์ Clarins อีกแล้ว ซึ่งเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะสำหรับใครที่ซื้อตัว Total Eye Lift ตัวนี้มาแล้วนะคะ บีบเขาออกมาก่อนนะ อุ่มบีบใส่นิ้วนะคะหนึ่งปั๊มเต็มๆอย่างนี้นะ แล้วเราก็ warm เขานะคะ
วอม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 
ครีม warm แล้วเราก็กดหนึ่ง
สองสามสี่
ขึ้นไปถึงช่วงขมับนะคะ แล้วก็กดหัวคิ้วหนึ่ง
สองสามสี่
แล้วก็ tap ตรงกลางคิ้วค่ะหนึ่งสองและก็บนขนตาหนึ่งทีค่ะ ที่ผมรู้สึกว่าตัวนี้พิเศษมากๆก็คือเขาดูแลได้แม้กระทั่งขนตาของเราทำให้ขนตาของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ซึ่งอุ๋มเนี่ยต้องการมากเนื่องจากว่าอุ๋มเป็นคนต่อขนตาตลอดเวลานะ คือขนตาอุ๋มอ่อนแอมากๆนะเนี่ยคือต้องพักแล้ว เราก็เลยใช้ตัวนี้ดูแลน้องขนตาด้วย ส่วนรอบดวงตาดูสิคะมีความฉ่ำขึ้นมาอย่างไวนะทุกคนใช้เวลาน้อยมากคือเป็นขั้นตอนที่แบบไม่ต้องไปถูไปนวดเขานะคะ แค่ tap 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 อย่าลืม tap ขึ้นมาถึงช่วงขมับนะ แล้วก็ tap ข้างบนแป๊บเดียวแล้วหลังจากนี้ หกสิบ วินาทีเนี่ยเขาจะดูดีขึ้นเลยทีเดียวนะ ตัวนี้แหละจะมาช่วยแก้ปัญหาอุ่มรู้สึกว่าอุ่มพอใจกับผลลัพธ์ที่อุ่มได้เห็นนะคะ แล้วหลังจากนี้อีก สาม เดือนอุ่มอยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูสัญญาว่าจะกลับมาคือเราจะใช้น้องเขาทุกวันมาพูดถึงตัว product ตัวนี้กันตัวนี้นะคะ ความแตกต่างจากเดิมของเขาเลยเนี่ยก็คือเขามาโปรโมทเรื่อง lifting มากขึ้นนะ และตอบโจทย์สำหรับทุกปัญหารอบดวงตาเลยนะคะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยและไม่จำเป็นต้องแก่นะคะ อันนี้คืออายุแบบ ยี่สิบ กว่าขึ้นไป พอเราเริ่มมีปัญหาแบบไม่ได้ผิวใต้ตาเด็กแล้วก็คือใช้ได้เลย ขวดนี้ สิบห้า มิลลิลิตร ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ บางทีก็มีโปรอยากให้ไปลองส่องเว็บ Clarins อาจจะได้มาพร้อมกับของแถม แล้วก็มีโปรเด็ดๆรออยู่นะ เพราะว่าเขาเพิ่งออกมาเลย ตัว packaging บ้างนะคะ อยากให้ดูว่าเป็น packaging ที่อุบรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมากนะ รู้สึกว่าอยากได้ตั้งแต่เห็นรีวิวของพี่ๆนะคะ ก็มีพี่เน็ตนะ Netty Beauty Life นะคะ แล้วก็พี่แพร Woke Me Up นะคะ คือแบบเฮ้ยแพ็กเกจสวยมากเขาเป็นแก้วนะทุกคน แล้วก็เป็นสีแดงอย่างนี้ ตามหากันมาได้นะ ตัวนี้สำหรับรีวิวจากแฟน Clarins แบบอุ่มนะคะ อุ่มบอกเลยว่าควรจะใช้เขาทุกวันนะ อย่าให้เรามีปัญหารอบดวงตา เพราะว่าแก่แล้วมันกลับมายากนะคะ ทุกคน ใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัว Clarins ตัวนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย อุ่มจะพยายามไปหาคำตอบมาให้ งั้นวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ตาสวยแล้ว บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ